ราศีมีน สัปดาห์นี้นะครับ การงานจากหน้าไพ่เห็นเป็นรูปคนกำลังเก็บเหรียญนะครับ จึงตีความได้ว่าบางเรื่องควรเก็บเอาไว้ในใจบ้างนะครับ พูดออกไปมีแต่จะทำให้แย่ลงนะครับ เรื่องต่อมาคือเรื่องของการเงินนะครับ เป็นไพ่คนกำลังเดินจากไปด้วยความผิดหวังนะครับ ตีความได้ว่าไม่พอใจกับรายจ่ายเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ที่ยังไม่รู้ว่าจะหาวิธีการแก้ได้อย่างไรนะครับ เครียดจนอยากเดินหนีออกไปไกลๆเลยนะครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของความรักนะครับ ถือว่าน่าพอใจ แต่จะเน้นเรื่องการหาเงินเข้าบ้านเป็นหลักนะครับ พยายามช่วยกันหาเงิน คอยเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันอยู่เสมอนะครับ